บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ วิชิตกัลยาณวัฒน์ นักพัฒนาชุมชน หัวใจเพื่อประชาชน
เป็นคนที่ติดดินมาก เป็นคนที่เป็นกันเองที่สุดค่ะ แล้วแบบว่าที่แบบว่าเหมือนกับน้องๆอ่ะคอยดูแลน้องๆเออเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยพี่เล็กพี่เล็กดีมากค่ะ
ไม่นานวิชิตกัลยาณวัฒน์ก็ได้รับความไว้วางใจให้เข้าไปอยู่ในหัวใจของชาวบ้าน
พี่เล็กจะเดินหาชาวบ้านอยู่ตลอด ไม่ว่าจะมีงานบวชงานฉลองงานแต่งงานในพื้นที่ในชุมชนพี่เล็กจะไปหมดเลยไปหมดเลยงานวันเด็กงานผู้สูงอายุ โทรมาถ้ารู้พี่เล็กจะไปกลางวันกลางคืนพี่เล็กไปหมด เพื่อ เราไปแล้วเขาเห็นเห็นเราเขาบอกโอ้ยพี่เล็กอุตส่าห์มาพี่เล็กอุตส่าห์มา
วิธีการทำงานของวิชิตไม่ใช่นั่งคิดนั่งเขียนโครงการอยู่กับที่ และออกคำสั่งให้ชาวบ้านลงมือทำเพียงอย่างเดียว แต่เขายังทำให้ดูเป็นแบบอย่าง เป็นพี่เลี้ยง ให้คำปรึกษา รับฟังปัญหา และหาทางออกให้กับชาวบ้าน
คือเขาเป็นคนอัธยาศัยดีที่สุดเลย เรายอมรับจุดนี้ของเขาอะ
จากการลงพื้นที่ช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้คำปรึกษาแก่ชาวบ้าน ทำให้โครงการหลายโครงการของชุมชนสำเร็จผลเป็นรูปธรรม ด้วยการมีส่วนร่วมของชาวบ้านเอง
สร้างกระบวนการมีส่วนร่วมกับคนในชุมชนนะครับแล้วก็ต้องทำงานร่วมกับผู้นำนะครับแล้วก็ต้องทำงานเป็นกลุ่มสามข้อนี้นะครับต้องเราเราทิ้งหลักการพัฒนาชุมชนไม่ได้
งานของผู้นำชุมชนไม่ใช่การมุ่งแสวงหาความยิ่งใหญ่ให้ตนเองจากพลังของผู้ร่วมงาน แต่ควรใช้พลังของผู้ร่วมงานสร้างความสำเร็จให้องค์กรและสังคมส่วนรวม บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน